สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนมองไทยมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ โดยทางเพจอาเซียนมองไทยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความเอาไว้ดังนี้ครับ ถ้าสังเกตดีๆสร้อยคอช้างของทัพเสียมกุ๊กบนกำแพงนครวัดจะไม่เหมือนกองทัพใดๆเลย จากทั้งหมด ยี่สิบ กองทัพที่ขี่ช้าง นอกจากนี้ชาวจีนยังเรียกสยามว่าสยาม หรือออกเสียงว่าเสียน เซียน ในภาษาจีนยังแปลได้อีกว่าลุ่งอรุณหรือ Sunrise ในภาษาอังกฤษ คำนี้ใช้เรียกมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวนจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนที่เราจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นประเทศไทย และจีนก็เปลี่ยนมาเรียกเราว่าไทยกัวตามชื่อของประเทศไทยในปัจจุบัน ปลอถึงแม้ว่าวัดช้างรอบเมืองกำแพงเพชรจะมีข้อสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นหลังนครวัด แต่ก็ยังเป็นที่น่าแปลกใจเรื่องสร้อยคอช้างอยู่ดี เพราะว่าช้างเขมรไม่ได้ใส่แบบนี้ แล้วทำไมช้างกำแพงเพชรถึงต้องไปตรงกับช้างที่เสียมกุ๊กขี่ ไหนจะเรื่องภาษาจีนที่คำว่าสยาม เสียนหรือว่าเซียน ที่จีนใช้เรียกประเทศสยามในอดีตแปลว่ารุ่งอรุณจีนใช้คำนี้เรียกสยามมาหลายร้อยปีแล้ว ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับซันไรส์ ถ้าศึกษาดีๆจะพบว่าสุโขทัยแปลว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข ซึ่งหนึ่งในสถานที่ที่นักวิชาการสันนิษฐานว่าพวกเสียมอาจจะมาจากดินแดนแถบนี้ ไม่ใช่ภาคอีสานหรือว่าภาคใต้ หรือว่ามันจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญไม่มีใครทราบได้ หนึ่ง สุโขทัยแปลว่ารุ่งอรุณ สอง สยามที่จีนใช้เรียกสยามก็แปลว่ารุ่งอรุณ หรือที่จริงแล้วเสียม เสียน เซียน สยามอาจจะไม่มีตัวตน แต่เขมรเรียกตามจีนที่เข้ามาติดต่อกับสุโขทัย ภาษาจีนใช้อักษรภาพสะกดไม่ได้แบบภาษาอังกฤษ จึงเรียกว่าสยามคือพวกรุ่งอรุณ แล้วเขมรมาเรียกตามจีนจนเพี้ยนไปเป็นเสียม เหมือนอาณาจักรล้านนาที่จีนเรียกว่าปาไปสีฟู แปลว่าอาณาจักรร้อยสนม ไม่ได้เขียนว่าล้านนาชาวจีนพ้นทะเลเดินทางออกไปทั่ว อาจจะนำคำนี้ไปให้คนทั่วภูมิภาครู้จักพวกเสียนก็เป็นได้ จนคำว่าสยามถูกเรียกออกไปอย่างแพร่หลายด้วยหลายสำเนียง เอาละอีเสียมจะเป็นใครก็ช่าง แต่สุดท้ายเพื่อนบ้านทุกทิศทุกทางก็ชี้หน้ามาทางพวกเราอยู่ดี ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีประชาชนชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวเน็ตมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเขมรพยายามปฏิเสธมาตลอดว่าเสียมกุ๊กบนกำแพงน่ะไม่ใช่กองทัพสยาม พยายามลบประวัติศาสตร์ส่วนนี้ออกโดยการสกัดเอาข้อความดังกล่าวออกไปจากกำแพง แล้วเอาคอนกรีตโบกทับ แต่ความจริงที่เกิดขึ้นในอดีตไม่อาจปฏิเสธได้ มีหลักฐานสนับสนุนรองรับไม่ว่าจะเป็นข้อความตัวอักษรที่ถูกสกัดออกไป ต่างหูของชาวสยามที่พบในกลุ่วัดสร้อยคล้องคอช้างสิ่งเหล่านี้ไม่พบที่ใดในแผ่นดินเขมรแต่พบได้ในสยามซึ่งสอดรับกับภาพสลักบนกำแพงนครวัดสิ่งเหล่านี้ยังบ่งบอกอีกว่าชาวสยามในอดีตมีความเกี่ยวข้องกับนครวัดอย่างใกล้ชิดชาวสยามและขอมละโวเป็นชนชั้นปกครองในยุคพระนครก่อนที่จะหมดอำนาจลงในยุคแตงหวานซึ่งก็ไม่เป็นที่ยอมรับของอาณาจักรใกล้เคียงถึงขนาดที่หลังจากกรุงศรีอยุธยาก่อตั้งขึ้นเพียงสิบสองปีก็รีบยกทัพเข้ามาตีอาณาจักรพระนครทันทีรวมถึงพระราเมศวรพระราชโอรสก็พยายามทำลายอาณาจักรพระนครให้ได้ราวกับว่ามีความแค้นส่วนตัวสิ่งเหล่านี้นะบอกได้ชัดเจนว่าผู้ปกครองอาณาจักรพระนครในอดีตนะคือชาวสยามนั่นเองจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นผู้สถาปนาอโยธยาเก่าแก่กว่าสุโขทัยบิดาพระราเมศวรพระเจ้าอู่ทองเป็นใครมาจากไหนประวัติไม่ชัดเจนแต่ว่าพูดภาษาไทยแน่นอนจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ยังได้มีเจ้าของคอมเมนต์แรกได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นใครมาจากไหนประวัติศาสตร์ยังคลุมเครือแต่แปลกไหมครับที่พระนครศรีอยุธยาเพิ่งก่อตั้งได้แค่สิบสองปีอาณาจักรเพิ่งก่อตั้งโดยปกติจะสร้างความมั่นคงในอาณาจักรก่อนเรื่องอาหารการกินการก่อสร้างอาณาจักรความมั่นคงความเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับอาณาจักรใกล้เคียงแต่การเร่งเข้าตีพระนครมันผิดวิสัยอาณาจักรเกิดใหม่ที่จะต้องขาดกำลังพลเสบียงอาวุธยุทโธปกรณ์นอกจากจะมีความแค้นส่วนตัวคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าแอดพูดงี้นะเดี๋ยวก็มีคนไปกระเทาะหินเอาสร้อยออกอีกล็อกจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวไทยอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่าคนเป็นเจ้าของตัวจริงนะก็ย่อมมีร่องรอยแล้วก็หลักฐานความเป็นเจ้าของเสมอแต่คนที่แอบอ้างน่ะไม่ได้เป็นเจ้าของตัวจริงมันก็ไม่มีร่องรอยหรือว่าหลักฐานใดๆทั้งสิ้นนอกจากคำพูด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าช่างสลักฝีมือระดับนี้น่าจะเป็นชาวสยามเพราะว่ารู้รายละเอียดต่างๆของพวกตนเป็นอย่างดีทุกเม็ดและสลักคำว่าเสียมกุกไว้ด้วยความภาคภูมิใจเสียมก็คือสยามซึ่งชาวสยามก็คือพวกคนไทยชาวสยามไปไกลมากสยามเป็นชื่อที่ชนชาติอื่นเรียกคนไทยคนจีนเรียกคนไทยว่าเสียมคนมอญเรียกคนไทยว่าเซมคนมาลายูเรียกคนไทยว่าซีแยคนพม่าเรียกคนไทยว่าเซียนวงเล็บภาษาอังกฤษเขียนเป็นชานและคนไทยอ่านตามภาษาอังกฤษว่าฉานคนอินเดียเรียกคนไทยว่าสยามคนไทยที่อยู่ดินแดนตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียก็แผ่ลงจากสยามเป็นอาหมและจากอาหมก็แผ่ลงเป็นอัสสัมคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าตอนนี้ไล่เคลมมาจนถึงพิษณุโลกแล้วบอกเป็นเมืองเก่าของเขาและอีเสียมนำมาตีเอาไปแล้วกำแพงเพชรน่ะจะเหลือหรือคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่า ที่ประหลาดไปกว่านั้นก็คือจากผลสำรวจ ดี เอ็น เอ ในประชาชนกลุ่มภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้พบว่ามีเชื้อสายมอญปนอยู่มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับจารึกที่พบในทุกจังหวัดส่วนใหญ่เป็นภาษามอญโบราณกับภาษาสันสกฤตโดยใช้อักษรปัลลวะดังนั้นพวกสยามหรือว่าพวกเสียมในอดีตจึงเป็นพวกมอญรวมกับชนเผ่าอื่นๆคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าต้นราชวงศ์มหิลาปุระเป็นชาวไทยดำส่วนชาวไทยดำก็อาจจะเป็นสยามสาขาหนึ่งคอมเมนต์ท่านต่อมาครับวัดช้างรอบกำแพงเพชรอาจจะสร้างทีหลังนครวัดก็จริงแต่ว่าเมืองกำแพงเพชรน่ะเป็นหัวเมืองในราชอาณาจักรสุโขทัยมีความเก่าแก่พอๆกับสุโขทัยหรือว่าอาจจะสร้างมาพร้อมกันก็เป็นได้ขอมกับสุโขทัยก็มีความเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นรูปปั้นช้างในกำแพงเพชรในสมัยก่อนก็ต้องมีความเชื่อมโยงกันกับช้างบนกำแพงนครวัดเป็นแน่แท้ยังไงซะลายสลักบนกำแพงนครวัดยังไงก็ต้องเป็นเสียมอย่างแน่นอนคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าอยากบิดเบือนอะไรก็ทุบออกอยากเคลมอะไรก็แกะซีเมนต์เพิ่มทับหินเก่าเอาแกะทิ้งไว้สัก สี่ห้า ปีเดี๋ยวมันก็ดูเก่าเองคอมเมนต์ท่านต่อมาครับภาพการคล้องช้างบนภาชนะดินเผาจากแหล่งเตาบ้านบางปูนจังหวัดสุพรรณบุรีเศษภาชนะหลายชิ้นแสดงภาพบุคคลแต่งกายแบบชาวสยามแบบเดียวกันกับภาพสลักบนนครวัดภาชนะแบบนี้นะไม่พบที่อีสานหรือว่ากัมพูชาและคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเขมรนะไม่มีช้างมีแต่ช้างของสยามทั้งนั้นกองทัพละโวกองทัพศรีวิชัยกองทัพอยุธยาและอะไรอีกจะไม่ได้และ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวไทยที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้หากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป